พี่น้องหมู่เจ้าเบิง พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ขาวๆนี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่ มาพ้อหมู่หนึ่งครับพี่น้อง หมานหมานตอนเช้าครับแหกหมานตอนเช้า หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ฝนตกก็บ่แห้งปานใดครับพี่น้องนี่ เจ้าเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆสวยๆครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง ครับมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง บ่มีโอกาสมาเลาะโคกเลาะภูโดนแล้ว เฮ็ดแต่น้ำมันครับพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ปาดพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งดู มีแต่ดอกใหญ่ๆ หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง อันแต่หม้องนี้ก็ หมายตาไว้โดนแล้วครับพี่น้อง หมายตาไว้โดนแล้ว เพราะว่าหม้องเก่าที่เคยเอา มันสิเป็นห้องหลืบหินเนาะครับ แต่ตอนที่ขึ้นมาล่าสุดตอนนั้น เห็นเสื้อไว้แล้วครับพี่น้อง ใครแต่คนยังบ่เคลียร์ ถ้าคนเคลียร์แล้วก็คือ บ่ได้ครับพี่น้อง อันนี้คนยังบ่เข้ามาครับ ขออนุญาตหาต่อนะครับเด้อ หาพ้ออีก